นจะทอง จะมี
สมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระสติมั่นคงไม่หวาดหวั่นแม้จะอยู่ในวงล้อมข้าศึก พระองค์ทรงมองเห็นหนทางเอาชัยชนะได้เพียงประการเดียวคือการทำยุทธหัตถี พระองค์จึงทรงขับช้างพระที่นั่งตรงไปหน้าช้างพระมหาอุปราชาแล้วตรัสด้วยความคุ้นเคยมาก่อนว่า เจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ใต้ร่มไม้ทำไมเชิญออกมาทำยุทธหัตถีกันให้เป็นเกียรติยศเถิด กษัตริย์ภายหน้าที่จะชนช้างได้อย่างเราจะไม่มีอีกแล้วพระมหาอุปราชาได้ยินดังนั้นก็บังเกิดขติยมานะตามวิสัยกษัตริย์ จะไม่รับการยุทธหัตถีแล้วก็จะเป็นที่ละอายแก่นักรบทั้งปวงได้จึงรับคำท้า แล้วพระองค์ก็ขับช้างพลายภัททกรที่ประทับออกมาทำยุทธหัตถีทันทีเจ้าพระยาชัยยานุภาพกำลังคลั่งน้ำมัน เมื่อเห็นช้างข้าศึกโถมเข้าแทงทันทีไม่ยับยั้งจนช้างพลายภัททกรได้ลากแบกรุนเอาช้างไทยเบนตัว พระมหาอุปราชาได้ทีจึงฟันพระแสงของง้าวต้องเอาพระมาลาขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรทรงเบี่ยงตัวหลบทัน จึงถูกพระมาลาหนังขาดไปจังหวะหนึ่งเจ้าพระยาชัยยานุภาพสะบัดช้างพม่าจนหลุดและได้ทีเข้าล่างแบกถนัด รุนจนพลายภัททเกอเบนตัวออกพระนเรศวรได้จังหวะจึงจ้วงฟันด้วยพระแสงของง้าวถูกพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวาขาดซบสิ้นพระชนบนคอช้างส่วนสมเด็จพระเอกาทศรสนั้นได้กระทำยุทธีกับเจ้าเมืองจาปรายและฟันข้าศึกตายเช่นเดียวกัน ฝ่ายกองทัพพม่านั้นเมื่อเห็นแม่ทัพของตนสิ้นพระชนในการทำยุทธหัตถี จึงพากันกรูเข้าแก้ไขระดมปืนยิงใส่สมเด็จพระนเรศวรต้องพระหัตถ์ได้รับบาดเจ็บ และยิงถูกนายมหานุภาพควานช้างพระที่นั่งตาย นอกจากนี้พม่ายังได้ยิงถูกหมื่นภักดีส่วนกลางช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระเอกา